สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม Channel พิมพ์5นะครับวันนี้พิมพ์ก็จะมารีวิวกล้องถ่ายรูปนะครับจากค่าย Canon นะครับ ก็คือรุ่น Canon EOS M10 นะครับเป็นกล้อง mirrorless ของทางค่ายนะครับ ซึ่งตัว M10 นะครับเป็นรุ่นที่ 4 ของค่ายนะครับ ซึ่งรุ่นแรกก็คือ EOS M แล้วก็ EOS M2 แล้วก็ M3 แล้วก็ M10 นะครับ ซึ่ง M10 ไม่ได้เป็นรุ่นต่อยอดจากรุ่น M3 นะครับ แต่ เป็นรุ่นที่ มีสเปคคล้ายๆกับรุ่น M2 นะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยนะครับ แต่เป็นรุ่นที่มีสเปคต่ำกว่า รุ่น M3 พอสมควรนะครับ แต่ว่าออกมาหลังจากรุ่น M3 นะครับ ซึ่งตัว Canon EOS M10 นะครับที่ เพื่อนๆได้ดูรีวิวจาก YouTube หลายๆที่นะครับ หรือว่าเป็นรีวิวตามพันทิปนะครับ เจ้า EOS M10 นะครับที่มีรีวิวกันก็คือส่วนใหญ่คนจะ เน้นไปทางการถ่ายภาพหมวดฟรุ้งฟริ้งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกล้องตัวนี้ โดยส่วนตัวนะครับ ที่ได้ลองใช้มา จากการถ่ายภาพหมวดฟรุ้งฟริ้งนะครับ หมวดแต่งหน้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ เนียนอะไรมากนักนะครับ กับที่เขารีวิวมาตามเพจตาม YouTube นะครับ ซึ่งจริงๆ และตัวนี้ก็ จากการใช้นะครับหมวดนี้นะครับ ก็ถ้าคนที่มีผิวที่ขาวอยู่แล้ว ผิวเนียนอยู่แล้วไม่มีสิวไม่มีอะไร ก็ถ่ายได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือออกมาเนียนไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติใครที่มีผิวสีเข้มหน่อย หรือว่า ผิวไม่สม่ำเสมอนะครับ หรือว่าเป็น รอยแดงนะครับบนหน้ารอยสิวแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เกลี่ยให้เนียนเหมือนกล้องฟรุ้งฟริ้งทั่วไปเหมือนกล้องของ Casio นะครับ หรือว่าจะเป็นฟูจินะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เนียนขนาดที่เป็นกล้องฟรุ้งฟริ้งได้นะครับ ซึ่ง ในรีวิว ที่หลายๆคนได้รีวิวไปใน YouTube ก็อาจจะ เวอร์ไปหน่อยบางคนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทาง Canon ได้สนับสนุนนะครับให้กล้องเขาไปรีวิว หรือว่าเป็นการ ทำการตลาดของทาง Canon นะครับ จริงๆแล้วก็ถ่ายได้นะครับหมวดฟรุ้งฟริ้งแต่ว่า มันก็ไม่ได้ขนาดฟรุ้งฟริ้งเหมือนกล้องของ Casio หรือว่า Fuji หรือว่า Sony Sony ก็ยังเนียนกว่านะครับ ตัวนี้ก็เนียนเหมือนกันครับ ขาวเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เกลี่ยผิวให้สม่ำเสมอนะครับ ส่วนสเปคของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด APS-C size นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 18 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นตัวคูณอยู่ที่ 1.6 นะครับ ถ้าเป็นกล้องของยี่ห้ออื่นนะครับ เซ็นเซอร์ ขนาด APS-C นะครับ ตัวคูณอยู่ที่ 1.5 นะครับ ตัวนี้จะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่าของ ยี่ห้ออื่นอยู่เล็กน้อยนะครับ ในขนาดของเซนเซอร์ APS-C ด้วยกันนะครับ ส่วนตัวกล่องนะครับที่เขียนไว้ด้านหน้าเลย ก็จะมี ความละเอียดนะครับ 18 ล้านพิกเซลเป็น CMOS sensor นะครับ แล้วก็ Hybrid C Focus 2 นะครับ CMOS เป็นระบบ โฟกัสภาพนะครับ แล้วก็ เซนเซอร์ APS-C แล้วก็ ISO สูงสุด 12,800 นะครับ แล้วก็เป็นขนาดของ หน้าจอนะครับ 3 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ของตัวกล่องของมัน ชุดของเจ้า EOS M10 นะครับ มีด้วยกัน มีตอนวางขายนะครับ มีด้วยกันหลายแบบนะครับ ตอนซื้อมา ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเป็นตัวกล้องกับ เลนส์ คิดนะครับ 15-45 นะครับ ซึ่งถ้ามาคู่แบบนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ แต่ว่านี่พิมพ์ซื้อมาแบบ 2 เลนส์นะครับ เป็นเลนส์ 15-45 กับ เลนส์ fix 22 มิลนะครับ f2 ซึ่งตอนนี้ถ้าตามศูนย์ก็จะอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าซื้อเลนส์นี้มาแยกมันก็จะแพงกว่านะครับ ซื้อเป็นชุดแบบนี้มันก็จะถูกกว่า แล้วก็ยังมีเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ถ้าเลือกอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นเลนส์ 15-45 กับเลนส์ตัว 55-200 นะครับ ซึ่ง คู่นั้นก็จะมีราคาที่แพงกว่านะครับ ประมาณ 24,000 บาทนะครับ ซึ่งวัสดุตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยที่เรามาดู ก็คือตัวเครื่องจะเป็นพลาสติกทั้งเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น หนังๆนิดนึงนะครับ จับแล้ว ตอนแรกถ้าใครเคยใช้กล้อง mirrorless ของยี่ห้ออื่นก็จับแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนของเล่นเหมือนกับเป็นพลาสติกเหมือนกล้อง compact หน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเป็นหน้าจอนะครับ 3 นิ้วจอสัมผัสนะครับ สามารถพับได้ 180 องศานะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะไม่มีโหมดให้เป็นวงแหวนให้ปรับโหมดนะครับ ก็จะมีแค่เป็น ปรับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นปรับ ออโต้ปรับ โหมดสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์ แล้วก็จะมีวงแหวนปรับ หมุน แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มถ่ายวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแฟลชนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีช่องเสียบนะครับ ไม่ใช่ช่องชาร์จไฟนะครับ แต่เป็นช่องต่อ หน้าจอนะครับ แล้วก็เป็นช่องส่งข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบการ์ดนะครับ เป็นการ์ดแบบใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มส่งรูปนะครับ NFC นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ 875 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งก็ถ่ายรูปได้ประมาณ 300 กว่ารูป นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี ปกติของกล้องนะครับ ก็เสียบขาตั้งนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเลนส์ ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น 15 45 นะครับ ตัวนี้ f ต่ำสุดจะอยู่ 3.5 นะครับ ด้านในจะมีเซ็นเซอร์นะครับ วิธีใส่เลนส์นะครับ นี่มันก็จะมีสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ให้ใส่แบบมาอยู่ด้านหน้าหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงล็อก แล้วก็หมุนนะครับ มันก็จะล็อกนะครับ เวลาถอดก็กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็หมุน นะครับ ส่วนวิธีการเปิดนะครับ เปิดขึ้นมากดปุ่มเปิดนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ขั้นแรกเลยเราก็ต้องดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็หมุน นะครับ ก็จะใช้งานได้เลนส์มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่ได้อยู่แบบ ถึงปรับขนาดไหนมันก็ไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ คือมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ ที่พูดถึงกันมากก็คือเรื่องระบบโฟกัสนะครับ หลายคนบอกว่าโฟกัสช้านะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นมืออาชีพแบบว่าตากล้อง ระดับโปรนะครับ มันก็ไม่ได้โฟกัสช้า อย่างที่คิดนะครับ มันก็ ไม่ได้รอนานขนาดนั้นนะครับ ก็กดถ่ายปกตินะครับ ส่วนโหมดการถ่ายภาพนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีโหมดสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้เป็น โหมด M โหมด AV โหมด TV โหมด P นะครับ โหมดปรับแต่งเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดสำเร็จรูปนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ เช่น เนี่ยครับ มี ถ่ายระยะใกล้ ถ่ายวิว ถ่ายบุคคล ถ่ายกลางคืน ถ่ายอาหาร เอฟเฟกต์ ต่างๆนะครับ มีให้เล่นมากมายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ่ายภาพตัวเองก็คือถ่ายเซลฟี่นะครับ ก็คือสามารถปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มี หน้าชัดหลังเบลอ ปรับหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ถ้ามาด้านนี้ก็หลังเบลอหน่อย ครับ แล้วก็นี้ก็จะปรับแสงนะครับ แสงมืดแสงสว่างนะครับ อันนี้ก็จะปรับผิวเนียนนะครับ ได้3ระดับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การถ่ายภาพนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าถ่ายตัวเองนะครับ ควรจะใช้เลนส์ตัว 15-45 นะครับ เพราะว่าจะได้มุมที่กว้างกว่า ถ้าเป็นเลนส์ 22 มิลนะครับ ต้องให้เพื่อนถ่ายให้นะครับ เพราะว่า หน้ามันจะเต็มจอมากเลย ถ้าสมมุติว่า ถ่ายด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะจับหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังจะย้อนแสงนะครับ มันก็จะมืดๆหน่อย การประมวลผลก็เร็วพอสมควรนะครับ แต่ภาพที่ได้มามันก็ไม่ได้ขาวอะไรเลย ขนาด ถ้าสมมุติเป็นคนขาวมันก็จะขาวเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนดำก็จะต้องปรับแสงเยอะหน่อย แล้วก็ภาพที่ได้มันจะไม่เกลี่ยผิวให้เนียน เยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างภาพนะครับ อันนี้เป็น Fish Eye นะครับ จริงๆมันก็ สวยประมาณนึงนะครับเลน แล้วก็มีหมวดอีกมากนะครับ เดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูนะครับ นะครับ นี่คือตัวอย่างภาพนะครับ เดี๋ยว ให้ดูเป็นหมวด Beauty นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ขาวดำขาวดำนะครับ มันก็จะหลังเบลอๆหน่อยนะครับ ภาพ อันนี้ก็จะเป็นหมวด Beauty นะครับ หน้าก็เนียนพอสมควรนะครับ แต่ว่าสิวที่อยู่ บนหน้ามันก็ จะมีรอยแดงๆบนหน้าผากนะครับ มันก็จะไม่หายไปทุกส่วนนะครับ แต่ว่าก็เกลี่ยเนียนพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อเป็นกล้องเซลฟี่ก็คิดดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เนียนอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ แล้วก็หมวดถ่ายภาพอื่นๆนะครับ ก็สามารถปรับได้ปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าใครปรับกล้องไม่เป็นนะครับ ก็สามารถปรับมาได้ที่ ตัวนี้นะครับ เป็นออโต้นะครับ มันก็จะคิดให้เราเสร็จเลยนะครับ ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ ส่วนถ้าใครอยากตั้งค่าเองนะครับ ก็มาที่หมวด ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็สามารถ ปรับตั้งเองได้หมดนะครับ เช่นนะครับ เป็น นี่นะครับ Speed Shutter นะครับ ต่ำสุด 30 นะครับ สูงสุด อยู่ที่1ต่อ40 นะคะ 4,000 นะครับ แล้วก็เป็น F นะครับ ตัวนี้ต่ำสุด 3.5 นะครับ แต่มันก็ต้องคล้องกันหมดนะครับ ในการปรับ นี่ก็จะเป็นการปรับแสงนะครับ เพิ่มแสงลดแสง แล้วก็ ISO นะครับ ปรับสูงสุดที่ 12,800 นะครับ การตั้งค่าอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ การปรับตั้งค่านะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็สามารถสัมผัสได้หมดนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ จะเป็น เลนส์ 22 มิลนะครับ จะให้ดูความต่างนะครับ นี่กล้องอยู่ในระดับนี้นะครับ ดูภาพในหน้าจอนะครับ มันก็จะได้มุมกว้างสักหน่อยนะครับ แต่เมื่อเราเปลี่ยนเป็นเลนส์ 22 มิลนะครับ ภาพที่ออกมานะครับ จะสังเกตกล่องของกล้องนะครับ มันก็จะอยู่ในระดับที่ใกล้มาก แล้วก็เวลาเราเซลฟี่นะครับ หน้าเราก็จะเต็ม จอเลยนะครับ ก็จะเต็มเลยนะครับ เลนส์ fix มันไม่สามารถซูมได้นะครับ ระยะมันจะอยู่ที่ระยะเดียวก็คือ 22 มิลนะครับ เหมาะแก่การถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เป็นตุ๊กตานะครับ ด้านหลังจะสังเกตนะครับว่า ด้านหลังจะเบลอมากเลยนะครับ ตัวนี้ปรับได้สูงสุด f2 นะครับ ภาพที่ได้นะครับ หลังก็จะเบลอมากนะครับ สามารถเลื่อนแบบนี้ได้นะ แล้วก็ซูมแบบนี้นะครับ ความละเอียดของภาพถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าส่วนที่ ไม่โอเคก็คือจะเป็นส่วนของโหมด Beauty นั่นแหละครับ แต่ว่าหลายหลายคนอาจจะชอบนะครับ Beauty แล้วแต่คน แล้วก็ไฟล์ภาพนะครับ สีมันก็จะออกเป็นเหมือนจริงนะครับ สีมันจะไฟล์มันจะไม่เข้มเหมือนของฟูจิหรือว่าจะเป็นของแบรนด์อื่นนะครับ สีมันจะอ่อนๆนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยชอบนะครับ ไฟล์สีอ่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะชอบสีเข้มๆนะครับ ของฟูจิประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าไฟล์สีแบบนี้ครับสามารถปรับแต่งได้นะครับ ปรับกับ Photoshop ก็ได้ ปรับนิดหน่อยหรือว่า อาจจะปรับในกล้องก็ได้นะครับ สามารถ เลือกได้นะครับ มันก็จะมีหมวดให้ปรับแต่งภาพนะครับ ก็คือจะเป็นของ เนี่ย ครับเข้ามาในรูปนะครับ แล้วก็กดเมนูนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ มันก็จะให้ปรับแต่งภาพขาวดำนะครับ มีปรับเป็นขาวดำหรือว่าเป็น ภาพเบลอๆนะครับ หรือว่าเป็น fisheye นะครับ ก็สามารถปรับได้แล้วก็เลือกระดับได้นะครับ สามารถส่งเข้า มือถือได้นะครับ โดยกดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อ Wi-Fi กับมือถือแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ ง่ายมาก แล้วก็ นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับกล้อง Canon นะครับ EOS M10 นะครับ สามารถซื้อได้ตาม ร้านกล้องทั่วไปนะครับ Big Camera Easy Mall ก็ได้ หรือว่าจะเป็นร้านกล้อง ก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีเกือบทุกร้านนะครับ รุ่นนี้ ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคานะครับกับเลนส์คิตตัวนี้นะครับ 15-45 อยู่ที่ 16,000 บาท